บอกว่าดีแล้วมีแค่ต้นนครกัน ดี พาน้องมัน จะไปแค่แค่ต้นนะฮะนครเราแล้วก็มานั่งนี่
ช่วงนี้เตรียมความพร้อมสำหรับสวดเจริญพระพุทธมนต์ ฉลองศรัทธาญาติโยมผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล อันพอมงคลเจ้าว่าเป็นโฆษกเด้อนี่เด้อไม่เด้อจะเอาขันหามาลงอยู่นี่เด้อให้เขาจุดเทียนตัวนี้เด้อ จุดเทียนนี่เด้อคู่นี่เด้อ
โดยโดย
เทียนกับตัวนั้นเด้อ นี่ นี่นี่ไม่อยู่นี่เด้อเจ้าเอาขันหามา นี่เทียนชนวนข้าเจ้า นี่เด้อ ชุดเดี่ยมขาวๆนี่เด้อ นี่ไม่ขีด ห้วย
ลูกไปนา พ่อนาคนหมด อ่าข้าว เนี่ย เจ้าเอามุกกินเงินพอเจ้านั่งอยู่เครื่องบินบินข้ามเจ้า อยู่ อยู่กานา
ช่วงนี้เตรียมความพร้อม
ไปเขาบอกว่าไงเขา มันจะไปตรวจไปเช็คไปเอ็กซเรย์ไป แก่นบางนั้น มันบ่มีหยังยาเขาก็ว่าให้ ยาเขาว่าให้ เขาเลยว่าให้ยาอย่าง
ช่วงนี้เตรียมความพร้อม สำหรับสวด เจริญพระพุทธมนต์
ที่บันคำ ไม่อยู่ไกล
เพื่อฉลองศรัทธา ญาติโยม ผู้ล่วงลับไปแล้ว
อย่า คำซีเซอร์แม่นะอันนี้แม่นะนะ
ให้พ่อ ให้
นามสกุลนั่นนะเมธนะ
พ่อใหญ่คำพร นามสกุลหยังก่อนไม่ใหญ่จอม นามสกุลหยังก่อน นามสกุลเรา นามสกุลเราว่าจังไดก่อน นามสกุลเรานี่ นามสกุลเราว่าจะไหนก่อยาย นามสกุลเรา
วุฒิไกร
นาม วุฒิไก่ อัมพร อัมพรวุฒิไก่คำพรโอ้ยหลง
เพิ่นจะมีมี มีเสื้อสายทาง
วุฒิไก่
ไทยได้ขนาด
อ่า
วุฒิไกร
วุฒิไก่
ย่า
สลองศรัทธาอัมพรวุฒิไก่
ย่า
ช่วงนี้กำลังเตรียมความพร้อม ไม่ใช่จอมอยู่ไสละขันหาไม่ใช่จอม ไปหาเฮ็ดมาแม่ จักหน่อยไหวพระรับศีลให้เขาเจ้าเฮ็ดรถตอนนี้เจ้าไปเฮ็ดขันหามา อ่ะ อ่ะ คำพรวุฒิไก่
มันเย็น
เอาเอาเทียนไปให้เขาเจ้าแทกไหม ให้ลูกเอียงเอาเทียนไปให้ให้เขาเจ้าแทกเอาแทกเวียนหัวคาคิงเขาเจ้า
ลูกหลานเขาเจ้าน่ะ
อัน ต้นนึงเขาเจ้าแม่นบ่นี่ไม่จอม
โดยโดยโดย ต้นมันบ่ได้บ่แล้วเทื่อน้อยบ่แล้วเทื่อ
ฮะ หัว
ยังยังลูกสร้างยังปักอยู่
บ่ที่ขันเดียวเดี๋ยวไปข้างหลังนี่
โอ้
ฮะ
ยังบ่ทันแล้วเทื่อ
โอเค บ่เดียวบ่เป็นหยัง รออีกอึดใจหนึ่ง เอาไปแทกเลยเอาแทก อ่ะอ่ะ ให้ ให้เฉพาะให้เฉพาะลูกคนเด้อให้เฉพาะลูกคนเด้อลูกหลานเด้อ ให้ลูกลูกคนเด้อ
ลูกหลานลูกหลาน
ลูกหลานลูกหลานผู้อื่นบ่ได้ นะ เตรียมความพร้อม วันนี้มีเยอะฝรั่งก็มาร่วมงาน สวดเจริญพระพุทธมนต์ให้พระยาคำพรฮะ เตรียมความพร้อม
เอ้ยกูเอิ้นนั่นน่ะ
โซฟาอัน
โซฟา
ไปแท็กซัสเดี๋ยวกูมัดแขนให้บาดสมมติแล้วก็ พวกเขาจะมัดแขน ไปครับ
สามร้อยสี่สิบ
เออเดี๋ยวเราจะไปแล้วเนาะเป็นยังบ่เป็นหยัง อันนั้นเป็นเครื่องเครื่องเราอยู่หั่น เดี๋ยวเราค่อยไปต่อไปต่อ
สามสิบ
อยากจะนำให้อีกโลก คุณเข้าใจ
นะ มาอยู่ในแบบนี้ไอ้ ดวงน้อย
กันน้ำได้สิบเมตร
ศรัทธาศรัทธาเพิ่นให้ซ้ำนี้ได้ครับ
นะครับ ที่แจ้งอยู่ซ้ำเลย
วันอยู่ว่าไฟได้ปู ไฟไฟเขาเจ้ามัน
นี่เปลี่ยนหลอดเปลี่ยนหลอดร้อยแล้วได้พี่นี่
บ่บ่แม่น
ฮะ
บ่แม่น
บ่แม่นจังไดผมให้เปลี่ยนมื้อนั้นโยมไปซื้อมา
บ่มันบ่แม่นหลอดมันหลอดมันต่ำ
ฮะ หลอดร้อยเด้อล่ะ แต่ว่าหันหันบ่แม่นนีออนครับบ่เป็นร้อยนีออน
เขาเจ้าซื้อบ่เป็น
อ่าโยมแมววันนี้ไปซื้อมาล่ะ
มีออกอยู่อเมริกานี่เขาเจ้าบ่ได้ไปค่อยบ่ได้สนใจสนใจนอนเนี่ยคือถือ
อ๋อ
เขาบ่ได้สนใจเรื่อง วัดปานไหนเขาเรื่องถือ
ว่าหลอดมัน
มันสู้ไม่ได้
สี่สิบหกสิบร้อย
ไม่มันสู้ไม่ได้หรอกเพราะว่ามันโดนกรองอีกชั้นหนึ่งด้วยคริสตัล
อืม
มันโดน drop ลงไปอีก
คิดตันต้อง ไอ
เอาไว้โชว์อย่างนี้อันนี้
เอาไว้โชว์
ส่องสว่าง
ไม่ส่องสว่างเอาไว้พอ พอหลัวๆนะให้มันเขาเรียกไฟคลาสสิก
ช่วงนี้เตรียมความพร้อมสำหรับสวดเจริญพระพุทธมนต์
ถ้าส่องสว่างต้องนู่นหลอดยาวแค่สี่สิบวัตต์เอง
ฉลองศรัทธาญาติโยม
สว่างนู่นไอ้นู่นไม่กี่กี่วัตต์ยังสว่างกว่านี้อีก
ทำบุญ ให้ญาติเขาผู้ที่ล่วงลับไปแล้วพ่อใหญ่
ไอ้นู่น
สี่สิบ
คำพร
เออ
ไม่รู้ว่าซื้อสี่ไหมไอ
ช่วงนี้
ไฟไฟไฟพืชไม่รู้ถึงสี่สิบวัตต์ไหม
แต่หลอดหลอดที่เอาออกมันสี่สิบวัตต์เอง
อืม แล้วเราเนาะญาติญาติเอามาพี่ ปิดดีๆ
โอ้ยตอนนี้มันเหลือสองร้อยกว่าแล้วตอนผมซื้อ
มันก็มีลายแบบหลังยืดก็มี
เอาเอามาพี่มาจะสิปิด
ตอนนี้เหลือสองร้อย
เอ้ย คือบ่ค่อยเห็น
มีจะไปทำงาน
ร้านที่ผมซื้อมันเหลือสองร้อยสี่สิบสาม เหลือร้อยแปดสิบ เหลือร้อยแปดสิบหกแล้ว ตอนนี้ขายได้ ร้อยแปดสิบหกบาท
อันนี้ลูก
สองร้อยหกสิบ
ลูกหลาน แล้วพออันนี้มันต้น แม่ มันเป็นแค่ต้นพอพวกเจ้า เอาทำขึ้นไปสว่างลง เพื่อลูกเจ้าลูกหลาน
สิไปกราบ ไปสิไปกล้าซื้อมันแพง ก็กำปั้นนี่ก็สี่สิบดอลลาร์ไปไปกล้าซื้อ สิกล้าซื้ออยู่บ่ เขากำปั้นนี่สี่สิบดอลลาร์ เอาพูดนะเพิ่นพูดนะเพิ่นพูดเดี๋ยวเพิ่นจะไปพระราศีว่างไว้นี่ล่ะว่างไว้นี่ล่ะเออว่างไว้นี่ล่ะเดี๋ยวเพิ่นสิเขามาดอกพ่อใหญ่อันนี้ พ่อใหญ่อันนั้นเด้อพ่อใหญ่ พ่อใหญ่
เอาอันน่ะ
ฮะเอามาว่างไว้ทั้งข้างพี่
อันนี้
นั่นสมอนเป็นไหนสมอน
เอา
หมอหมอจะอยู่นั่นแหละบ่
เราเราสบายดีป่ะ
เอา
สบายดีเมียก็
อัน เอา เอาปากกาเขียนชื่อเล่ามันหนีบใส่นี่เนี่ยเขียนชื่อเขียนชื่อเล่าเขียนชื่อเล่า เขียน เขียนชื่อเล่าเขียนชื่อเล่ามันหนีบนี่ชื่อเล่าชื่อเล่า
บุญมื้อนี้
ชื่อชื่อยังไงเอาสีกระดาษหน่อยๆมันหนีบนี่ เออมันหนีบนี่มันหนีบใส่ต้นนึงเรา
เอาเรียกเจ้าเราได้ไปมอบให้เลย
โอเค เพราะว่าอันน่ะ โอ้ย อันนี้มันฮีบเครื่องเพิ่น
เออมันเป็นหยังมันเป็นหยังไว้หั่นละเออ
ฮีบเครื่องเพิ่นแปลว่า
ที่บูซ่าเมื่อว่า
สิบูชาไปเลยเพราะลูกเต้ามาแต่เท็กซัส เต้าแล้วอันนี้มัน บ้านนั้นข้อจุดให้เพิ่นอันนี้มันไอดีมันบัตรเที่ยวมันยังเพิ่นนี่นะ อันนี้มันได้เครื่อง อดีตเคยเพิ่นเคยเป็นนักบินอยู่อุดร เครื่อง
เป็นนักบินเนาะ
เป็นอาจารย์สอนอยู่อุดร
โอ้เราเป็นอาจารย์สอนอยู่อุดรเพิ่น บ่แม่นธรรมดาเพิ่น
ด้วยเป็นเป็นครูของพวกขน้อย
เป็นครู
เป็นน้าบ่าวอีกตึม ว่าเออเป็นญาติพี่น้องอยู่ อยู่ไซบุรีเด้ เออ แล้วบ้านอันบ้านพ่อเพิ่นอยู่ อยู่แก่นท้าวแก่นท้าวมันมันชายแดน น้ำเฮือก น้ำเฮือกอันน่ะอำเภอทะเลจังหวัด
ห่วย
บ้านพ่อ
มันหักซะบ่นี่
โดยโดย
เอาแต่ซื้อบ่เสียแต่ซื้อบ่ ซื้อนามสกุลได้แล้ว อายุบ่ได้บ่
บ่